ผู้เล่นทุกท่านนะครับก่อนกลับนะครับกรุณาตรวจสอบค่าลูกที่โต๊ะกรรมการกลางก่อนนะครับผม ว่ามีค้างชำระหรือเปล่าครับผม ขอประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับ กรุณาเช็คค่าลูกก่อนกลับด้วยนะครับ ขอความกรุณานะครับสนาม5นะครับไม่อนุญาตให้น็อกนะครับ น้องครับสนาม5นะครับเพราะว่าเดี๋ยว บางทีทำให้เกิดลูกเข้าไปในสนามที่แข่งขันอยู่นะครับ ขอบคุณครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ในนามคณะกรรมการนะครับ ของชมรมแบดมินตันนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมแข่งขันไก่ฟ้าครับครั้งที่1ของเรานะครับ ผู้ที่ตกรอบแล้วจะกลับก่อนนะครับสามารถแวะไปเที่ยวได้ สถานที่ต่างๆครับวัดอารามหลวงของเรานะครับ มีทุ่งปอเทืองนะครับ สามารถแวะเที่ยวได้เลยนะครับผม อากาศกำลังดีครับ เราขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับผม
ไม่ถึงเราอ่ะ ลง นึกถึงเราก็ติดลง